สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญนะครับ เหรียญที่ระลึกอะไรต่างๆนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆนะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยๆนะครับ ที่ผมจะมารับซื้อนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ขอให้ดูคลิปนี้นะครับ ตั้งใจดูคลิปหน่อยนะครับ ดูให้เข้าใจนะครับ อย่ากดข้ามหรือกดกอหรืออะไรนะครับ ดูมันให้จบแล้วกันนะครับ จะได้ขายได้จริงแล้วก็เข้าใจนะครับ ในสิ่งที่ผมจะพูดนะครับ ทั้งความรู้แล้วก็ราคาอะไรต่างๆนะ ผมก็จะบอกหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเราไม่กดข้ามเรารู้แน่นอนนะครับ ว่าผมซื้อเท่าไหร่ซื้ออะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ทั้งแบบที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็สนับสนุนผมไปในตัวนะครับ ถ้าเจอโฆษณาก็ถ้ามันไม่เกินหนึ่งนาทีก็ดูดูมันหน่อยเลยนะครับ ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยให้ผมแล้วกันนะนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับ ถ้ามันแบบไม่หนักหนาอะไรสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่ที่แล้วแต่เพื่อนๆจะเมตตาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วยผมกดแชร์หน่อยนะครับ แชร์ให้โลกได้รู้หน่อยนะครับ ว่ามีช่องผมอยู่นะ โอเคนะครับ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกนะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ที่มีเพื่อนๆนะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยๆนะครับ เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ทำไมถึงส่งมาดูบ่อยนะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ เป็นเนี่ยนะครับ งานชุมนุมลูกเสือโลกนะครับ ครั้งที่ยี่สิบนะครับ ของปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญลูกเสือโลกนะครับ เป็นเหรียญลูกเสือโลกนะครับ แต่ผมไม่ได้รับนะครับ เหรียญสิบบาทรุ่นนี้ก็ไม่ได้รับนะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาทที่ระลึกต่างๆเนี่ย ผมก็แทบไม่ได้รับนะครับ ไม่ได้รับแทบทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าเหรียญสิบบาทที่ระลึกต่างๆเนี่ยผมจะบอกให้นะครับ เพราะว่าอันนี้ทำไมผมถึงไม่ได้รับหรอครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตต่างๆ ก็ผลิต ถามว่าผลิตเท่าเหรียญปกติไหมก็ไม่ได้เท่าหรอกครับ แต่ก็ผลิตเป็นหลักล้านนะครับ เป็นหลักล้านแล้วไอ้คนที่เขามีเนี่ยนักสะสมเขาก็ส่วนใหญ่ก็มีกันครบชุดแล้วกันทั้งนั้นนะครับ ในราคาในท้องตลาดเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่ามันแบบว่ายังไงอ่ะ มันถึงจุดอิ่มตัวของมันนะครับ คนก็ไม่ได้หาเพิ่มนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่เคยขยับขึ้นไปไหน หรือมันไม่ มันก็ไม่แพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ สู้เหรียญที่เราหมุนเวียนนะครับ เหรียญใช้หมุนเวียนตามที่เราหากันอยู่ทุกวันนี้อย่างเงี้ย อย่างพวกเหรียญสิบบาทปีสามสามเงี้ยนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่ศูนย์อย่างเงี้ย เนี่ยไอ้พวกเหรียญหมุนเวียนอย่างเงี้ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดมากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับ เพราะว่าไอ้นักสะสมเนี่ยครับเขาจะเขาจะไม่ค่อยมีกันนะครับ ก็เหมือนว่าเหรียญพวกนี้มันจะอยู่ที่โชคที่ดวงของแต่ละคนนะ เวลากองกษาปณ์เขาก็กระจายเหรียญออกมาตั้งแต่สมัยก่อนครับ มันอาจจะตกอยู่ที่มือชาวบ้านบ้างก็ได้ เรามีโอกาสที่จะพบเจอมันได้นะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเหรียญที่ระลึกอย่างเงี้ย มันเหมือนเก็บไว้ว่าเก็บไว้แค่สะสมไว้อย่างนั้นนะครับ สะสมไว้ ถ้ามันมีราคาก็ดี ไม่มีราคาก็ช่างมัน ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าเราซื้อมาแค่แลกเหรียญมาแค่สิบบาทนะครับ สมัยก่อนนะครับ เอาแบบนี้นะ อันนี้คือแนวคิดผมนะ ใครเอาไปปรับใช้หรือไม่เชื่อหรือจะยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับ อันนี้คือแนวคิดผมโดยตรงนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับ แต่ผมคิดอย่างนี้แล้วกันนะครับ สรุปนะครับเหรียญอย่างเงี้ยเหรียญสิบบาทที่ระลึกอะไรเงี้ยเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยผมแทบไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ ช่องผมแทบไม่ได้รับซื้อเลยครับ ถ้าเราไปดูช่องอื่นมาแล้วเขาบอกว่ารับซื้อราคาเท่านู้นเท่านี้เราลองส่งไปขายเขาดูนะครับเขาอาจจะรับซื้อจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ช่องนะครับ ผมไม่ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยส่งไปขายเขานะ โอเคนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วเราก็จะไปเริ่มเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะ เหรียญต่อไปที่ผมจะมารับซื้อนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ ยังไม่ใช่เหรียญนี้นะ ขอหยิบก่อนนะแป๊บนึงนะครับ เหรียญต่อไปที่ผมจะมารับซื้อนะครับ ก็มีเพื่อนๆส่งมานะครับ ส่งมาบ่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ได้รับซื้อของเขานะ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้ไม่ได้เหรียญกระสาบนะครับ เหรียญแบบนี้ไม่ได้เหรียญกระสาบเขาไม่ได้เรียกเหรียญกระสาบนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกประจำจังหวัดนะครับ ประจำจังหวัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ มันจะมีทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบแปด แบบนะครับ แบ่งเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ แล้วก็หนึ่งเมืองนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอะไรใช่ไหมแล้วก็หนึ่งเมืองเนี่ยคือเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งเมืองก็คือเป็นเมืองพัทยานะครับ เป็นเมืองพัทยานะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ ครบชุดนะครับ อย่างนี้นะ เหรียญนี้จะขนาด สองจุดห้า เซนนะครับ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ เหรียญนี้มันซองเดิมๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ซองเดิมๆที่ออกที่ได้มาจากกองกระสาบเลยนะครับ เหรียญนี้นะ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็น่าน่าสะสมนะครับ ถามว่าน่าสะสมไหมน่าสะสมนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเขาจะจะเอา สัญลักษณ์ของจังหวัดต่างๆครับ อยู่ด้านหน้าเหรียญนะครับ อย่างเหรียญเนี้ยก็เป็นพระบรมธาตุชัยยานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยส่องไปดูนะครับ สวยงามนะครับ อย่างเงี้ย นี่นะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ เห็นปะนี่ แล้วดูด้านหลังนะครับ พระธาตุชัยยาอยู่จังหวัดอะไรครับ อ่า ให้ทายนะครับ ให้ทายอ่ะ อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีด้านหลังนะครับเขาก็จะเขียนว่าชื่อจังหวัดนะครับ เห็นไหมสุราษฎร์ธานีแล้วก็ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นตาประจำจังหวัดนะครับ ตาประจำจังหวัดนะ นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เห็นไหมข้างล่างก็เป็นสุราษฎร์ธานีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยแลนด์ อันนี้เป็นเหรียญที่เขาไว้สะสมกันจริงๆครับ ไว้ให้ชาวต่างชาติมาสะสมหรือคนไทยสะสมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะผลิตทั้งหมดจะมีด้วยกันนะครับ มี สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สี่เซนติเมตร แล้วก็เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ซึ่งราคานะครับ ตอนนี้นะครับ ราคานะครับ ไอ้ สองจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยผมไม่ได้รับซื้อนะครับ สี่เซนติเมตรผมก็ไม่ได้รับซื้อนะ ผมรับซื้อแต่เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าไอ้ สองจุดห้า เซนติเมตรเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ ในเว็บไซต์ของกองกษาปณ์นะครับ กรมธนารักษ์นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับ Royal Thai Mint หรืออะไรอย่างงี้นะครับ ก็ ของกรมธนารักษ์นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้เขามีขายเป็นชุดนะครับ ครบชุด เจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ สภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ สำหรับใครที่อยากสะสมเหรียญแบบนี้นะครับ ในขนาด สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เขามีครบชุดขายเลยนะครับ เขามีผลิตขึ้นมาตลอดนะครับ ราคาผมเลยไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมเลยไม่ได้รับซื้อนะ ผมบอกให้ง่ายๆเลยกัน เพราะเขามีผลิตขึ้นมาตลอด ไม่ได้มีจำกัดนะครับ หมดเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาก็ผลิตขึ้นมาครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ตกประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบหก บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วผมก็ เวลาเพื่อนๆส่งมาถามผมว่าผมรับซื้อไหมอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ารับซื้อไปทำไมนะครับเพราะว่ากองพละกองกระสาบก็ยังผลิตอยู่นะครับกรมธนารักษ์ก็ยังมีขายอยู่นะครับก็ไม่รู้จะรับซื้อทำไมแต่เหรียญที่ผมจะมารับซื้อนะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับขนาดเจ็ดเซนติเมตรนะครับเจ็ดเซนติเมตรนะครับก็คือขนาดใหญ่นะครับเจ็ดเซนติเมตรนะครับแต่ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นตัวอย่างเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเนี่ยครับ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับสุโขทัยนะครับเหรียญนี้นะด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับเป็นของจังหวัดสุโขทัยนะครับเห็นปะ เนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันมันจะมีอย่างเงี้ยคล้ายๆกันแต่ผมจะรับซื้อนะครับที่มันขนาดเจ็ดเซนติเมตรนะครับเจ็ดเซนติเมตรคือขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่นะครับผมก็รับซื้อนะครับก็เหรียญหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับใครอยากมีใครอยากขายก็ขายได้นะครับถ้ามีผมรับซื้อนะแต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่เจ็ดเซนติเมตรเท่านั้นนะครับขนาดสี่เซนขนาด สองจุดห้า เซนผมยังไม่รับนะครับไม่รับเลยแล้วกันนะครับผมจะรับแค่ขนาดเจ็ดเซนติเมตรเท่านั้นนะครับถ้าใครมีสภาพสวยๆนะผมก็รับซื้อนะครับราคา สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าในท้องตลาดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับแต่ผมก็รับซื้อต้องซื้อต่ำกว่าท้องตลาดนะเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางนะ ต้องเข้าใจผมตรงนี้นะครับอย่ามาโวยวายว่าผมทำไมรับซื้อถูกจังผมไม่ค่อยชอบเลยคนที่ไม่ฟังเหตุผลคนอื่นนะครับผมก็บอกเหตุผลทุกทุกวันนะครับจนปากผมจะฉีกอะผมพูดตรงๆนะว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับก็บอกราคารับซื้อให้เห็นชัดเจนนะครับไม่มีมาโกหกหลอกลวงอะไรทั้งนั้นนะครับใครต้องการขายผมก็ขายนะไม่ต้องการขายก็ดูเป็นความรู้นะครับหรือเอาไปขายในหน้า Facebook หรือเพจอะไรต่างๆนะครับแต่เราต้องรอเวลานะครับในการขายนะครับว่ามีเพื่อนๆคนไหนจะมาซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ลองโพสต์โพสต์ขายดูนะครับอันนี้ผมแนะนำให้เป็นแนวทางนะครับเราจะได้ไม่ได้ขายถูกเกินไปหรือขายแพงเกินไปนะครับเราจะได้ขายของที่เรามีอยู่เนี่ยขายได้จริงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะผมขอบอกอย่างนึงเหรียญรุ่นนี้ผมยังไม่เคยเจอของเก๊นะครับในขนาดนี้นะยังไม่เคยเจอนะแต่ขนาดอื่นผมไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่แต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับ แต่จะมีแบบพวกสีทองสีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจไปชุบทองชุบเงินมามันอาจจะมีนะครับมันอาจจะมีเขาไปชุบกันเองนะแต่ถ้ากองกระสาบออกมามันก็เป็นสีนี้เลยนะสีทองแดงอย่างนี้นะครับเราต้องเข้าใจตามนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวมันจะเก๊หรือแท้เอ้ยไม่ต้องกลัวมันจะเก๊นะครับโอเคนะครับ ก็ถ้าใครมีเหรียญนะครับหรือพระเครื่องนะครับจะส่งรูปมาสอบถามหรือพูดคุยหรือประเมินราคาก็ส่งมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้นชัยนอกแปดแปดแปดนะครับพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับแล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ไอ ดี นะครับก็จะเจอช่องผมนะครับส่วนคนไหนที่เล่น ไลน์ ไม่เป็นหรือไม่มี ไลน์ นะครับหรืออยากจะโทรมาพูดคุยเลยดีกว่า ไลน์ มันอาจจะตอบช้าไปนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สี่นะครับ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หกนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หกนะครับโทรมาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับทั้งส่งไลน์มาแล้วก็โทรมาบางทีผมอาจจะติดธุระอยู่อาจจะไม่ได้รับนะครับแต่ผมก็จะโทรกลับไปนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะโทรกลับไปนะครับ โอเคนะครับถ้ายังไงก็ เหมือนเดิมนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ ถ้ารู้สึกชอบหรือไม่ชอบยังไง หรือมีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไง ก็อธิบายมาด้วยเหตุผลได้พิมพ์มาได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมก็จะพยายามมาดูให้ผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะกดใครคอมเมนต์มาดีๆ หรือใครคอมเมนต์ที่มันเข้าใจ ผมก็อาจจะกดหัวใจให้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องกลัวผมไม่อ่านนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ